บัสพาซ่อมพากินพาเที่ยว วันนี้ทรัพย์สมบูรณ์อีกคันมาใช้บริการหน้าบ้านนะครับ รถทรัพย์สมบูรณ์เดี๋ยวนี้ก็มาหากินที่ศาลนะครับ สังกัดโอเคบัสคอม คันนี้เป็นคัสซีวอลโว่ แต่เครื่องเป็น124แล้วฮะ เป็นปั๊มไม่ใช่ common rail คันนี้ ดูโฉมฮะตามแบบสไตล์ของทรัพย์สมบูรณ์ อาจจะมืดหน่อยฮะอากาศที่ขอนแก่นวันนี้ มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก่อนฮะ คัสซีวอลโว่นะครับ แต่เครื่องสแกนเนียคันนี้ มาเช็คแอร์นิดๆหน่อยๆฮะ วันนี้ที่ขอนแก่นหน้าบ้านผมจะคึกคักเป็นพิเศษ แต่ช่วงนี้ก็เบาบางลงไปแล้วฝั่งตรงข้ามคือตลาดลอตเตอรี่ฮะ <laughs> ก็จะมีมาขายตั้งแต่ ถ้าหวยออกวันที่16ก็วันที่5ที่6นี่ก็มากันแล้วฮะลอตเตอรี่ สถานที่ตั้งของร้านผมก็อยู่ถนนมะลิวัลย์ฮะทางออกไปชุมแพ จากสี่แยกสามเหลี่ยมมาประมาณ 3-4 กิโล3 กิโลอะฮะประมาณนี้เพราะว่าทางออกมาไม่ใช่ไอ้นั่น เป็นร้านแอร์เล็กๆฮะ ก็ทำรถทุกชนิดแต่ก็มีโอกาสได้รับใช้รถทัวร์ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน องอาจแอร์บัสพาซ่อมพากินพาเที่ยวก็ เอาทุกสไตล์ฮะ มีทั้งเที่ยว มีทั้งพากินมีทั้งพา ซ่อมพาดูรถบัสสวยๆช่วงนี้มีโอกาส แค่ ซ่อมรถหาตังค์ไปก่อนฮะเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเดี๋ยว ได้มีโอกาสออกบ้านเที่ยวก็จะถ่ายรูปสถานที่ท่องเที่ยวมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ติดตาม หรือไม่ก็เวลาไปทำนากินข้าวป่า ก็จะถ่ายรูปสวยๆมาให้เพื่อนๆถ่ายวิดีโอสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกเมืองนาอาจจะคิดถึงบงถึงบ้านนะครับได้ดูก็คง ชื่นใจหายความคิดถึงไว้บ้าง นี่ก็คือบรรยากาศดีๆที่เมืองขอนแก่นนะฮะ ร้อนอบอ้าวเมฆฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ก็ชมรูปแบบสวยๆของทรัพย์สมบูรณ์ฮะตามแบบสไตล์เขาสวยงามทีเดียว เดี๋ยวพาไปดูด้านในฮะ นี่คือห้องล่างตรงนี้จะเป็นโซฟา เล่นไพ่ไฮโลสวยงามมาก คงได้เสียกันมาเยอะ มีแม่สาวน้อย ยืนอยู่หน้าห้องน้ำคอยต้อนรับคนเข้าห้องน้ำ <laughs> ครับ บางคนอาจจะบอกว่าคลิปผมน่าเบื่อ ทำคลิปเพื่ออะไร คลิปผมก็ สำหรับ ถ่ายรถบัสเนี่ยก็เป็น ยังไงครับเป็นสาระว่ารถคันไหนจอดอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ตรงไหน สำหรับเพื่อนๆที่มาจากต่างภาคต่างภูมิภาคต่างจังหวัดต่างอำเภอที่ รถท่านอาจจะมีปัญหาเสียอะไรแบบนี้นะครับ ท่านก็จะรู้ว่า อย่างเสียที่โพนพิสัยโพนพิสัยมีรถเจ้าไหน ท่านก็จะรู้ว่าโพนพิสัยมีรถอรวัตรหนองคายก็มีรถกิตติศักดิ์อะไรประมาณนี้ครับเฮ้ยกิตติรัตน์ ที่วานอนมีรถเจ้าไหนอะไรอย่างนี้ เวลารถมาจากทางอื่นมีปัญหาก็จะได้ ติดต่อ เปลี่ยนถ่ายรถกันได้ง่ายๆ ประโยชน์มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วได้ดูภายนอกภายในรถก็จะได้มองได้ด้วยว่ารถท่านเนี่ย ควรจะเอารถขนาดไหนใหม่แค่ไหนสภาพแค่ไหนมาถ่าย รถถึงจะคุ้มค่า ก็ถ่ายให้เห็นภายนอกภายใน รถก็เพิ่งไปเหมามาฮะยังไม่ได้ เก็บทำความสะอาดเท่าไหร่ ก็ถ่ายทำให้พี่น้องชาวรถบัส ชาวรถนำเที่ยวได้ รู้กันฮะว่ารถเจ้าไหนอยู่ไหนอะไรยังไง ครับคันนี้เป็นแอร์ฮิปโปฮะ เดิมๆเป็นรถเชิดชัยชานทัวร์ แต่ตอนนี้เป็นทรัพย์สมบูรณ์ ครับนี่แหละคือประโยชน์ของการถ่ายคลิปของผมนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆที่ จะได้รับผลประโยชน์กับการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หรือไม่ก็จะได้รู้ว่ารถบ้านไหนอยู่ตรงไหนสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหน ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามนะครับ กดติดตามให้ ได้เยอะๆพอมีกำลังใจได้ถ่ายทำ ทั้งซ่อมทั้งกินทั้งเที่ยว ไปที่ไหนก็ถนนยากไหมอะไรยังไงก็จะถ่ายให้เพื่อนๆหรือพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ได้ติดตามไปทงหน้า ติดถ่ายรูปทงให้ทงหน้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกลางป่า ก็ถ่ายมาสู่พี่น้องเบิ่ง จังไหนก็ฝากติดตามนะครับ ช่างบ้านๆองอาจแอร์บัสพาซ่อมพากินพาเที่ยว สนุกเฮฮาตามภาษาคนอีสานครับ ครับผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ